รถยนต์ Land Rover Range Rover รุ่นปี 2026 ยังคงรักษาชื่อเสียง ในฐานะสัญลักษณ์แห่งความหรูหราสมรรถนะ และนวัตกรรมทางเทคโนโลยีรุ่นล่าสุดนี้ผสมผสานความงามอันคลาสสิกของ Range Rover เข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ผู้ขับขี่ ในยุคปัจจุบันต้องการการออกแบบภายนอกยังคงสง่างาม ด้วยเส้นสายที่เรียบหรูรูปทรงที่มั่นคง และรายละเอียดที่พิถีพิถันอย่างลงตัวตัวถังที่ผลิตจากอลูมิเนียมน้ำหนักเบาช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งลดน้ำหนัก และส่งเสริมประสิทธิภาพในการขับขี่ และการประหยัดเชื้อเพลิงขณะเดียวกันก็ยังคงไว้ซึ่งภาพลักษณ์ที่ถอด งบพลังแบบ Range Rover อย่างไม่เปลี่ยนแปลง ขุมพลังของ Range Rover 2026 มีให้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ V8 สมรรถนะสูงระบบ Plug-in Hybrid ไปจนถึงเวอร์ชั่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบเพื่อสนับสนุนวิสัยทัศน์ด้านความยั่งยืนของ Land Rover เครื่องยนต์ V8 ให้แรงบิดที่ทรงพลังพร้อมเสียงเครื่องยนต์ที่เร้าใจส่วนรุ่น Plug-in Hybrid ก็สามารถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ในระยะใกล้ขอหน้าที่ยังประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยมลพิษสำหรับรุ่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบนั้น ให้การขับขี่ที่เงียบสนิทแรงทันใจและปลอดมลพิษโดยทุกรุ่นจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติอัจฉริยะ และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ปรับตัวได้ทำให้การยึดเกาะถนนและการควบคุมเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบในทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารของ Range Rover 2026 เปรียบเสมือนโอเอซิสแห่งความหรูหราทุกรายละเอียด ได้รับการตกแต่งอย่างประณีตด้วยวัสดุชั้นยอดไม่ว่าจะเป็นไม้แท้หนังแท้เกรดสูงหรือวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การออกแบบเน้นความเรียบง่าย แต่ทันสมัยด้วยแผงคอนโซลที่ดูโปร่งโล่งพื้นผิวสัมผัสที่นุ่มนวลและการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ อย่างชาญฉลาดระบบ Infotainment รุ่นล่าสุดอย่าง TV Pro มาพร้อมหน้าจอโค้งกระจกแบบใหม่ ที่ให้การตอบสนองรวดเร็ว และรองรับการเชื่อมต่อเต็มรูปแบบ ทั้งยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์แบบไร้สายเพื่อความทันสมัย ยออยู่เสมอ ความสบายของผู้โดยสารก็ได้รับการใส่ใจอย่างยิ่ง โดยเฉพาะที่นั่งผู้บริหารด้านหลังที่สามารถปรับเอนได้ พร้อมระบบทำความร้อนระบายอากาศ และนวดผ่อนคลายแยกปรับอุณหภูมิ ได้ตามต้องการระบบเก็บเสียงรบกวน จากภายนอกช่วยให้ภายในเงียบสงบร่วมกับกระจกสองชั้น ที่ช่วยเพิ่มความสบายในการเดินทางพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังมีขนาดกว้างขวางพร้อมฝา ท้ายแบบแยกเปิดสองส่วนที่ควบคุม ด้วยระบบไฟฟ้าเพื่อความสะดวกในการใช้งาน ในการขับขี่ Range Rover 2026 มอบประสบการณ์ที่นุ่มนวลและสง่างามระบบการสะเทือนแบบถุงลมสามารถปรับความสูง ได้อัตโนมัติตามความเร็วหรือสภาพถนนระบบ Terrain Response Generation ใหม่ ช่วยให้ผู้ขับขี่เลือกโหมดการขับขี่ที่เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศเช่นหิมะโคลนทราย หรือหินนอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบควบคุม ความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ และกล้องมุมมองรอบคัน 360 องศา ซึ่งช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและง่ายขึ้นแม้ในพื้นที่แคบ Range Rover รุ่นปี 2026 ไม่ใช่แค่รถ SUV หรูทั่วไป แต่มันคือบทนิยามของความประณีต และความสามารถรอบด้านไม่ว่าจะใช้งานในเมือง หรือการผจญภัย นอกถนนความสะดวกสบาย และความสามารถยังคงอยู่ในระดับสูงสุดการออกแบบที่เรียบหรูแต่แฝงไปด้วยความมั่นใจทำให้รถคันนี้โดดเด่นอย่างมีระดับ ผู้ซื้อยังสามารถปรับแต่งรถให้ตรงกับรสนิยมผ่านโปรแกรม SUV ซึ่งมีตัวเลือกมากมาย ทั้งสีภายนอกลวดลายล้อ และวัสดุตกแต่งภายในอีก ทั้งยังมีทางเลือกที่ยั่งยืน เช่นห้องโดยสารที่ปราศจากหนัง และวัสดุรีไซเคิลเพื่อ